ชมพู่ก่อนบ่าย เคลื่อนไหวแล้วหลังเกิดดราม่ากันนภัทรหน้าเหวี่ยงในรายการ เรียกว่าเป็นกระแสดราม่าบนโลกออนไลน์ที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมาก กรณีที่นักร้องเสียงเพราะกันนภัทรได้มาร่วมรายการที่มีพิธีกรชื่อดังอย่าง พีเคปิยวัฒน์และชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกร ซึ่งพอพิธีกรถามถึงความรักครั้งใหม่ หนุ่มกันก็มีสีหน้าเหวี่ยงตอบกลับ ทำให้คนมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จนกระทั่งด้านต้นสังกัดของหนุ่มกันและพีเคได้ออกมาเคลียร์ชัด ล่าสุดมาถึงคิวของชมพู่ก่อนบ่าย ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อว่า จริงๆ บทสัมภาษณ์วันนั้นเราบีบกันมาด้วยกัน ซึ่งตัวกันก็รู้ว่าจะถามเรื่องรักครั้งใหม่ ซึ่งเรามองว่าที่เป็นกระแสดราม่าอาจเป็นเพราะรายการสด โดยปกติเราก็สนิทกันอยู่แล้ว สิ่งที่กันพูดออกมาเรามองว่าเขาน่าจะอำเล่นมากกว่า ซึ่งถ้ารู้นิสัยกันเขาจะเป็นคนตลกหน้าเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าดูจนจบรายการจะเห็นว่าเราเล่นกันปกติเลย ไม่มีอะไร ส่วนทางเรายืนยันว่าไม่ได้ขยี้คำถามแน่นอน เพราะถูกบีบมาแบบนี้ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น เราเข้าใจความรู้สึกกันด้วย ส่วนทางด้านกันก็มีติดต่อมาเคลียร์ใจ เราเฉยๆก็ไม่ได้โกรธหรือติดใจอะไร เรียกว่าออกมาเคลียร์ชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งดดราม่าต่างๆนานาจ้า